สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม DOCTOR-NOO เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารและก็สาระดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ คุณผู้ชมก็พอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสภากาชาดไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดงานในส่วนของงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขานะครับ ก็คืองานกาชาดนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราจัดกันอยู่ที่สวนลุมนะฮะก็จัดช่วงพฤศจิกายนนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยนะฮะเนื่องด้วยเหตุอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับโควิด-19 เองนะครับ ก็นะฮะต้องมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของการจัดงานใหม่นะฮะเป็นรูปแบบ ที่ ไม่เคยทำมาก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเป็นปีแรกนะครับของสภากาชาดนะครับที่ปรับตัวสู่ยุค New Normal นะครับโดยการจัดงานกาชาด 2563 นี้นะครับขึ้นมาบนแพลตฟอร์มออนไลน์ครั้งแรกเลยนะครับของไทยนะฮะบน เว็บไซต์นะฮะ www งานกาชาด .com นะครับแล้วก็ภายใต้แนวคิดนะฮะ Connectivity of Giving นะครับให้ด้วยใจไร้พรมแดนนะครับซึ่งคนไทยก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับจัดงานนะฮะ 11 วัน 11 คืนนะครับตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2563 นี้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นการพัฒนานะฮะรูปแบบการจัดงานนะฮะ on ground สู่ออนไลน์นะครับแล้วก็เพื่อลดความเสี่ยงในการระบาดของโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะพามาดูวิธีการ เที่ยวงานหรือชมงานกาชาดออนไลน์กันนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อนๆนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับงานกาชาด .com นะฮะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับงานกาชาดนะครับแล้วก็ .com ลงไปนะครับหรือว่า search หาใน Google ก็ได้เหมือนกันครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับทีนี้การสมัครสมาชิกของเว็บไซต์เขาเนี่ยก็จะทำได้หลายรูปแบบเลยนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเพื่อนเนี่ยจะสมัครแบบปกติก็มาที่สมัครสมาชิกก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่ชื่อใส่รายละเอียดนู่นนี่นั่นตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงแล้วก็สมัครนะครับส่วนต่อมาวิธีที่ 2 ก็คือการเข้าผ่าน Social Login นะครับในที่นี้เนี่ยนะครับผมจะสาธิตเป็นการล็อกอินผ่าน Facebook นะครับหรือเพื่อนมีในส่วน Account Google นะครับก็สามารถที่จะ Sign in with Google ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาลองล็อกอินผ่าน Facebook กันนะครับก็ไปที่ Login นะครับ with Facebook รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะดึงหน้าต่างของ Facebook ขึ้นมาให้เราทำการนะฮะกดดำเนินการนะฮะตรงนี้ไปเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของนโยบายการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัวนะฮะหรือการใช้คุกกี้นั่นเองนะครับ ว่าเว็บไซต์นี้จะมีการขอข้อมูลของเราอะไรบ้างนะครับ ชื่อนามสกุลอายุเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเราโอเคนะครับ เราก็ตกลงตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นเหมือนเว็บไซต์ทั่วๆไปนะทุกวันนี้จะต้องมีการนะฮะ แจ้งรายละเอียดต่างๆ ในการขอสิทธิ์ของผู้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ เอาละนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดอย่างนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ เรามาเริ่มที่ซ้ายมือกันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ภารกิจนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ mission นะครับ ให้เราร่วมโต้ตอบกับทางเว็บไซต์เขานะครับ ว่าเราทำ mission อะไรสำเร็จแล้วบ้างนะครับ ก็ต้องทำไปทุกอันนะฮะถึงจะมีเรื่องของรางวัลให้เราด้วยนะ จะมีทั้งหมด หลายกิจกรรมนะครับ ก็ต้องไต่ mission ไปเรื่อยๆนะครับ mission แรกเราทำสำเร็จแล้วก็คือการ login เข้าหน้าเว็บไซต์นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของแบบสอบถามนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำ mission นะครับต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับ จะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าถ้าทำเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของของรางวัลให้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำไปว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของ การใช้งานจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ว่าโอเคทำอะไรบ้างเขาก็จะมีวิดีโอนู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนะ ก็เข้ามาดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับตรงนี้ก็คือ บนเว็บไซต์เนี่ยนะฮะเขาก็จะลิงก์กับทางหลังบ้าน Facebook ว่ามีเพื่อนเราเนี่ยคนไหนที่กำลังออนไลน์อยู่นะตอนนี้หมายถึงการออนไลน์ที่อยู่หน้าเว็บไซต์งานกาชาด .com นะครับก็จะขึ้นโชว์ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครดูนะครับเพราะว่าอาจจะไม่มีใครทราบนะครับว่างานเขาจัดยังไงนะครับส่วนต่อมาด้านล่างซ้ายมือนะครับถุงทานน้ำใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนะฮะบริจาคนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะบริจาคนะครับตามยอดตรงนี้นะครับก็สามารถลากตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ จะบริจาคอะไรก็ได้นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนการโอนเงินนะครับเข้าไปให้เขานะครับตามรายละเอียดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอแบ็กกลับไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้สามารถบริจาคได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันก็เป็นการบริจาคเช่นเดียวกันแต่เป็นการบริจาคเงิน นะครับคนละส่วนกันกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของบริจาคสิ่งของนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริจาคสิ่งของนะครับ ปลากระป๋อง6กระป๋องเป็นมูลค่า87 บาทนะครับตรงนี้ก็สามารถใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จะเป็นของนะครับผมว่าเราจ่ายตังค์ไปแล้วก็จะเป็นของไปนะครับแต่นะครับ ถ้าเป็นตรง กล่องบริจาคเนี่ยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของยอดเงินเข้าบัญชีของสภากาชาดมากกว่าครับวิธีการก็คือเหมือนเราเล่นเกมเลยนะครับก็จะบริจาคเท่าไหร่ก็กดตามตัวเนี่ย ยอดเงินที่เราจะต้องการบริจาคตรงนี้พอเสร็จแล้วเราก็กดสร้าง QR code นะครับระบบก็จะสร้าง QR code มาให้เราแล้วก็สแกน นะครับแล้วก็โอนได้ทันทีเลยนะครับง่ายมากนะอันนี้ก็สามารถที่จะทำบริจาคเพื่อสังคมได้นะครับต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สามารถแชร์นะครับในส่วนของหน้าเว็บนี้เนี่ย ไปที่ Facebook ของเราหรือไปที่เพจก็ได้นะครับตรงนี้สามารถแชร์ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดเสียงได้นะครับจริงๆอ่ะหน้าเว็บเขาก็จะมีเสียงนู่นนี่นั่นให้เรานะครับ แต่พอดีผมขออนุญาตปิดไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับตะกร้าในส่วนของสินค้าที่เราซื้อในช็อปในงานนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะเรายังไม่มีก็เลยยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของข้อมูลผู้เข้าชมณตอนนี้นะครับ 850,000 คนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับประเภทสินค้าในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปหายังไงบางท่านเองเนี่ยเพื่อนๆบางคนเองอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะต้องไปยังไงมันวุ่นวายเหลือเกินนะครับก็มาที่การเลือกประเภทสินค้าได้นะครับว่าเราจะดูสินค้าประเภทไหนนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหน้าต่างก็จะมีเรื่องของ ข้อมูลสินค้าอยู่ในร้านค้าที่อยู่ในงานนะครับ คุณผู้ชมนะฮะก็สามารถที่จะ สั่งซื้อจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ไปรวมเป็นตะกร้าเดียวนะครับสามารถสั่งซื้อหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้นะฮะก็คือเหมือนเว็บไซต์ Lazada อะไรพวกนี้ทั่วๆไปครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการค้นหานะฮะร้านค้าในงานนะครับตรงนี้ก็จะมีชื่อร้านนะครับหรือเราพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นะฮะ ง่ายนิดเดียวนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นแผนที่นะ ที่ในงานนะครับทีนี้เนี่ย รูปแบบของตัวเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็น การ์ตูนนะครับ เป็นคล้ายๆเกมเพื่อให้ดูแล้วน่าสนใจนะครับดูแล้วไม่ยุ่งยากนะครับก็เป็นในลักษณะของงานนะครับบริเวณโดยรอบนะครับว่าตำแหน่งร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็จัดเป็นลักษณะอินโฟกราฟิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมี ร้านต่างๆนะครับเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนนะเราสามารถดูได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เราจะเข้าประตูไหนนะครับเหมือนนะฮะเราอยู่ หมายถึงว่าอยู่ในงานจริงๆนะฮะโดยรอบนะครับมันจะมีหลายประตูเข้านะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วเดินเจอ สมมติว่าผมจะเดินมาจากประตู4แล้วกันนะครับ วิธีเข้าไปดูนะครับก็คือเราสามารถคลิกนะฮะตรงร้านได้เลยนะครับตรงที่เป็น ตำแหน่งร้านนะครับสมมติ ผมเข้าตรงนี้ เขาก็จะลิงก์มาในร้านนี้นะครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับ รายละเอียดร้านมีอะไรบ้างนะครับเราสามารถคลิกได้ดูได้นะครับอย่างนี้ ก็จะเป็น shop เป็น shop ไปนะครับซึ่งน่าสนใจนะคืองานไม่จำเป็นต้องไปเดินนะฮะแต่ว่าอาจจะต้อง มีการเขาเรียกอะไร ผู้ใช้เองเนี่ยอาจจะต้อง ศึกษานะฮะนิดหนึ่งในการ ร่วมงานอีเวนต์ในลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งต่อไปเนี่ยผมมองว่า เทรนด์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาละนะครับพอเข้ามาในร้านนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมออกไปลองไปดูหลายๆร้านก่อนนะครับ ทีนี้เวลาซูมนะครับสามารถ scrolling เมาส์ได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะครับนี่ ก็จะได้ประมาณหนึ่งนะ เดินดู ก็ได้ความรู้สึกที่ สนุกไปอีกแบบนะครับในการชมสินค้า เดี๋ยวผมไปดูร้านอื่นก่อน ถ้าตรงไหนเนี่ยที่เข้าไม่ได้เนี่ยนะครับหรือไม่มีลิงก์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ รูปมือปกตินะครับไม่สามารถที่จะคลิกได้นะฮะเพราะเราคลิกไปมันก็จะไม่ได้นะฮะ ส่วนตัวไหนที่คลิกได้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปนิ้วชี้นะฮะทั่วไปเหมือนเป็นเราคลิกลิงก์ ผมลองเข้าร้านนี้ดูนะครับร้านมูลนิธิชัยพัฒนานะครับมีอะไรบ้างนะครับ พอเลื่อนลงมาก็จะมีเรื่องของหมวดหมู่ของสินค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไปดูที่แผนกของสดแล้วกัน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้า store หน้าร้านที่เป็นลักษณะของอินโฟกราฟิกนะครับขึ้นมา เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับหรือจะไปที่ชมสินค้าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สินค้าไม่มีนะครับก็ back กลับไป back จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างซ้ายมือนะ บางร้านอาจจะยังไม่มีหรือว่าสินค้าหมดไปแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ไปดูร้านอื่นก่อนผมเห็นแวบๆตรงด้านหลังเหมือนเป็นรถเข็นหรือเปล่า ผมคลิกเข้าไปดูก่อน อ๋ออันนี้ก็จะเป็นของกาชาดของแต่ละจังหวัด ก็จะมีรายละเอียดของ OTOP ของแต่ละจังหวัดนะฮะ ก็น่าจะมีหลายจังหวัดอยู่นะลองเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ ร้านเล็กๆนี่อะไร ผมดูบริษัทสแกนดิเนเวียนออโต้อ๋อร้านขายรถนะครับ อ๋ออันนี้ก็จะลิงก์มาที่เว็บเขาเลยนะครับ นะฮะ โอเค อันนี้จะวิ่งไปที่เว็บเขานะครับ มีอะไรอีก ครัวตอกจันเสาชิงช้าอันนี้น่าจะเป็นอาหาร เป็นในลักษณะแบบนี้ สินค้าหมดหลายตัวเนาะเห็นไหมหมดหลายตัว เดี๋ยวขออนุญาตกลับมา ตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน มีอะไรบ้างอ๋ออันนี้ก็จะลิงก์ไปที่เว็บเขานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ประกอบการก็อาจจะลิงก์มาที่เว็บเลยนะครับ เป็นลักษณะตัวช่วยในการซื้อของออนไลน์มากกว่า นะครับ หลักๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมดู นี่ก็จะมีให้โหวตได้นะครับขวัญใจกาชาดนู่นนี่นั่น ร้านอะไรเนี่ยเวทพานะครับ ไปดูสินค้ากันหน่อย ถือว่าสินค้าน้อยเหมือนกันนะแต่ละร้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยมีผู้ประกอบการร่วมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่อยู่นะครับดังนั้นเองเนี่ยการปรับตัวของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ยังต้องนะฮะถือว่าต้องพัฒนาต่อไปนะครับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ หน้าสินค้านะครับการถ่ายรูปสินค้าต่างๆนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นร้านค้าที่เป็นออฟไลน์อยู่ดังนั้นเนี่ยปีนี้ปีแรกเนี่ยอาจจะ มีการ เขาเรียกอะไรยังไม่ดีเท่าที่ควรนะผมว่า อันนี้ก็จะเป็น กองทัพอากาศไม่มีอะไร นะครับก็ท่านเพื่อนว่างๆก็ลองเข้าไปดูแล้วกันไปอุดหนุนนะฮะสภากาชาดได้บุญด้วยนะปีนี้อาจจะต้องจัดแบบ New Normal นะครับก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับก็สามารถซื้อของได้หมดแหละนะครับแต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงในการหาร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางที่ดีก็ไปที่การเลือกดูประเภทสินค้าแล้วกันนะครับน่าจะง่ายสุดแล้วนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปที่เกมและอุปกรณ์เสริม ไม่มี สินค้าน้อยจังเลย ก็ถึงวันที่29นี้นะฮะวันนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวลองไปทำภารกิจสักอันหนึ่ง ไปดูบ้านผีสิง บ้านผีสิง มีอะไรน่าสนใจ เลือกประตูแล้วสึกไปหวอเลย ตู้ไหน โถงกลางบ้าน ก็จะเป็นวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอให้เราดูนะครับ ในส่วนของบ้านผีสิง ก็ทำเป็นลักษณะ คล้ายๆเกมนะฮะก็ลองดูไปนะฮะว่ามีอะไร อาจจะมีผีวิ่งออกมาก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณห้องน้ำ เสียงก็จะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะ ดูซิว่ามีอะไร ดูไปด้วยกันนะครับผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้ามาชมแล้วกันนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับนี่ ต้องดูให้หมดแหละผมว่านะ แล้วก็มีรายการเวที อันนี้ก็จะมีรายการให้เราดูนะครับนู่นนี่นั่น
ประชากรทั่วโลกประสบกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นเรื่องของ อีเวนต์ เก่าๆนะครับที่เคยมีมานะครับ
เป็นปัจจัยหลัก
ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำนะครับก็ลองไปอุดหนุนนะครับสภากาชาดกันนะครับปรับตัวในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็อยู่กันยุค New Normal นะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพยายามช่วงนี้ก็อาจจะต้อง งดงานสังสรรค์หรืองานที่มีคนหมู่มากเยอะๆนะครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะฮะถ้าสนใจก็เข้าไปที่เว็บไซต์งานกาชาด .com นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับผมจะมีเรื่องราวอะไรนำมาฝากกันนะครับคอยติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับ